มินิมอลลี่ มินิ มินิมอลลี่ ลุกลูกตื่นลูกเร็ว เร็วจะ6 โมงแล้วเร็ววันนี้มีแข่งเร็วลุกเร็ว ลุกเร็ว เก่งมากมอลลี่มินิ โอ้โห ถ่ายกล้องหน้าแล้วสลับมาข้างหน้าอีกแล้ว มินิมอลลี่
แต่หัวนะมินิห้ามนะเว้ย แต่ตัวนะเยอะเลย
ประกาศจากสนาม A ค่ะ ขอให้นักกีฬารายงานตัวจนถึงคู่ที่ 28 สนาม B รายงานตัวถึงคู่ที่ 25 สนาม C รายงานตัวถึงคู่ที่ 38 สนาม D รายงานตัวถึงคู่ที่ 38 และสนาม E รายงานตัวถึงคู่ที่ 30 ค่ะ
ไปไปไป อ้าว ออกข้างหมุนออกข้างลูกหมุนออกข้าง เดี๋ยวถอยหลังหมุนออกข้าง
ประกาศจากสนาม B ขอให้นักกีฬามารายงานตัวจนถึงคู่ที่ 39 ขอให้นักกีฬามารายงานตัวจนถึงคู่ที่ 39
มีปังคุโร่มิ ต่อเลย เข้า เข้า เข้ามีหยุด เข้ามีเข้าเข้าเลย เออเข้า นี่นี่เฮ้ยเราขึ้นดิ เข้า เข้าอีกมิ เออ เออ ดีมิ ฟังครูฟังครูใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นลูก หายใจลึกๆหายใจลึก
ประกาศสนามยอขอให้นักกีฬารายงานตัวถึงคู่ที่ 43 ขอให้นักกีฬารายงานตัวถึงคู่ที่ 43
ระยะ เออดึงหน่อยเอออย่าดึงหน่อย เออรอเลยรอเลย เออรอเลย โอเคดีมิ
พี่เลิศเขาบอกรายงานคู่ 40 เปล่า
40 เลยนะ
พี่เลิศ รายงานคู่ 40 ไหม ได้ ได้